ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในการ Miss Shadow Return ในช่วง Shadow เล่าเรื่องกันนะครับ วันนี้เรามาเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวละครในเกม This War of Mine นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องตัวละครหนึ่งครับ โอ้โห ซึ่งถ้าพวกสายสายบู๊หรือสายฆ่าเนี่ยต้องชอบแน่นอนครับ นั่นก็คือโรมันนั่นเองนะครับ เพราะว่าของเขาจะเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันเลย ขอเตือนไว้ก่อนครับ ภาพที่จะนำเสนอเนี้ยไม่เกี่ยวกับเนื้อหานะครับ ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาในเกมบ้างบางส่วนนะครับ เป็นแค่ภาพคือภาพนำเสนอเฉยๆนะครับ ถ้าอยากฟังประวัติเขาก็ไปดูกันเลยนะครับ ว่าทำไมเขาถึงฆ่าคนนักฆ่าคนแบบว่าไม่เศร้าไม่ติดสถานะเลยอะไรอย่างเงี้ย ไปดูกันเลย โรมันอ่ะก็คือสำหรับเขาแล้วก็ไม่มีอะไรดีเท่าการได้ร่วมรบกับเหล่าพ้องเพื่อน เหล่ากองกำลังติดอาวุธเพื่อเสรีภาพ ก็คือเขาถูกฝึกให้เป็นทหารตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับ แล้วก็เมื่อตอนวัยรุ่นก็ได้รับเป็นทหาร แต่ก็ออกมาเมื่อเกิดสงครามนะครับ เขาก็ได้ร่วมมือกับเพื่อนๆอ่ะต่อสู้สู้รบกับต่อสู้กับทหารที่มาทำร้ายกลุ่มของพวกเขา คือพวกทหารที่จะมาโจมตีกลุ่มพวกโรมันนะครับ เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำนั้นก็คือความถูกต้องนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดก็มีแต่ความสับสน แล้วก็เกลียดชังโหดร้ายป่าเถื่อนจากเพื่อนของตัวเองเขาค่ายมีการกระทบกระทั่งกันนะครับก็ก็คือสุดท้ายก็คือโรมันก็ทนไม่ได้ก็เลยฆ่าเพื่อนทั้งแก๊งเลยฆ่าเพื่อนเดียวกัน แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ทำอยู่ดี แล้วก็หนีมาไกลเท่าที่สุดเท่าที่ทำได้นะ เขาไม่เคยสังหารคนบริสุทธิ์เลย ก็คือไม่ไม่ฆ่าคนดีนะครับ คือเขาอะถึงแม้ว่าโรมันอะจะฆ่าคนนะครับ แต่เขาก็ไม่ฆ่าแบบ คือไม่ฆ่าก็เลยเปื่อยอะคือบางทีถ้าคนดีๆเขาก็ไม่ฆ่า แต่ถ้าคนคิดจะมาทำร้ายเขาเขาก็ฆ่าแค่นี้แหละครับ แต่เมื่อเวลาจำเป็นอย่างเงี้ยเขาก็ต้องฆ่าคนนะครับ ก็เขาก็มีเพื่อนในวัยเด็กที่ชื่อว่าลีออนนะครับ แต่ว่าไม่มีภาพนะครับ ตอนนี้ก็เป็นทหารคอยปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ คือถ้าหากสงครามจบลงเขาก็รอว่าจะได้พบกับลีออนหรือเปล่า ลีออนที่เป็นทหารนะครับ แต่ว่าสำหรับโรมันก็คือไม่ว่าคนแปลกหน้าเขาไม่ไว้ใจทั้งนั้นแหละครับ คือเป็นคนไม่ค่อยไว้ใจใครนะครับ ความสามารถของโรมันก็คือไง โรมันนะก็ถูกฝึกมาเป็นอย่างดี คือเคยเป็นทหารนะอดีตทหารก็จะถูกฝึกมาอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถต่อสู้การใช้อาวุธระยะประชิดแล้วก็ปืน ไม่ไม่ว่าใครจะมาสังหารเขาเขาก็ถูกสั่ง เอ้ยขอขออภัยครับคือไม่ว่าใครจะมาสังหารโรมันนะครับ โอ้ทุกคนต้องโดนโรมันฆ่ากลับอย่างแน่นอนครับ เวลาเขาฆ่าคนครับเย็นชามากครับไม่รู้สึกเจ็บปวดไม่รู้สึกเศร้าไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ แต่ก็มีกรณีกันหนึ่งก็คือยกเว้นฆ่าคนบริสุทธิ์นะครับถ้าฆ่าคนบริสุทธิ์อย่างเงี้ยโรมันก็จะเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าถ้าหากคนถ้าหากเขาเวลาหดหู่อย่างเช่นติดสถานะ sad หรือเศร้าหรือว่า depressed หรือ broken อย่างเงี้ยครับจะไม่มีใครสามารถปลอบโรมันได้นะครับนอกจากว่าเอมิเลียนะครับ ซึ่งสถานะความสัมพันธ์ของเขานี่ก็อธิบายยากอยู่นะครับว่า สถานะอะไรกันแน่ ทำไมเอมิเลียก็คือ ทำไมเอมิเลียมีแค่เอมิเลียคนเดียวเท่านั้นอะที่สามารถปรึกษาโรมันได้สามารถช่วยโรมันได้นะครับ ก็เดี๋ยว part ต่อไปก็จะเป็นเล่าเรื่องเกี่ยวกับเอมิเลียนะครับ ตอนจบของโรมันนะครับก็ หลังจากที่ไงหลังจากที่เขาก็สงครามจบแล้วก็เดินทางออกจากเมืองโดยไม่ขอความช่วยเหลืออะไรเลยนะครับคืออยู่สันโดษแต่เขาไม่ได้ออกมาคนเดียวนะ ยังมีเพื่อนเก่านะครับที่เคยร่วมรบมา กลุ่มกลุ่มกับกลุ่มกบฏอะ แต่ก็ไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าโรมันนี้คือว่าสุดยอดผู้นำแล้วแล้วนะครับ <coughs> เขาก็ได้เดินทางกลับบ้านตัวเองกลับบ้านเกิดสร้างชุมชน แล้วก็เป็นแกนหลัก และเขาก็ได้เป็นพิธีบาทหลวงของโบสถ์ในชุมชนด้วยนะครับที่สร้างเสร็จ ทำให้เขาเป็นบาทหลวงคนแรกและคนเดียวที่ทำหน้าที่คอยช่วยเหลือคนและในชุมชนเขานะครับ ถึงบางทีก็ต้องไปจับอาวุธแล้วก็ สู้กับคนที่มามุ่งร้ายนะครับ ก็คือยังไงซะเขาก็ยังต้องต่อสู้กับคนที่จะมาทำร้ายอะไรต่างๆอย่างนี้อยู่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ This War of Mine กับ โรมันนะครับ โอ้โหโรมันนี่ก็คือง่ายๆสรุปง่ายๆก็คือ ถ้าเวลาฆ่าคนอะไรเงี้ยฆ่าพวกทหารฆ่าพวกโจรเงี้ยจะไม่ค่อยติดสถานะ อะไรเงี้ยแต่ถ้าฆ่าคนบริสุทธิ์จะติดสถานะนะครับแล้วก็จะแก้ยากมาก มีแค่เอมิเลียเท่านั้นนะครับที่จะปรึกษาได้เนี่ยนะครับ ก็จบสำหรับตัวละคร This War of Mine ที่ชื่อว่าโรมันแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับเพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ